พี่วีจะเอาเรื่องเวียดนามก่อนหรือว่าจะเอาเรื่องจะพูดเลย
ได้เลยได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ได้เลยพร้อมเสมอ
อ่าเกี
โอเค
ยวพร้อมตอบ
อ่ะงั้นก็เริ่มเลย
เกียวเหนียวซับนะเกียวเหนียวซับนะ
ค่ะ
ได้เจอครั้งแรกเนาะ
คือน้ำลายหนึ่งทีได้ค่ะสวัสดี
อ่า
ครั้งแรกละวันนี้ที่ได้มาพูดเกี่ยวกับ
เอาอย่า
ค่ะ
เรื่องราวความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นขอ พื้นที่ตรงนี้ที่มีโอกาสได้ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะเพราะว่าก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยแล้วก็เป็น แฟนที่อยู่ที่ในประเทศนี้นะก็หลายๆประเทศด้วย inter fan ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงพี่น้องในวงการบันเทิงที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
วิวจะ วิวจะรู้เรื่องรายละเอียดนิดนึงไหมเกิดสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่วิว
จริงๆแล้วคือ อ่ะเข้าเรื่องเลย
เราเรื่อง
<chuckles> ไม่ก็ การคบกันน่ะสำหรับวิวอะมันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลาเวลาที่มีปัญหาอะไรอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ ถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียวหรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียวมันก็
เหนื่อยเนาะ
มันก็ไม่สามารถแบบว่าไปต่อได้
เรียกว่าสาเหตุ
คนหนึ่งที่ปรับตัวอยู่คนเดียวเราหมายถึงใครอะคะ
สาเหตุคือการ
ก็วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะค่ะทำดีที่สุดแล้ว
อ่า
ก็คือวิวมั่นใจในตัววิวว่าวิวสามารถปรับตัวได้แล้ว
ใช่ก็คือที่ผ่านๆมาก็พยายามปรับ อยู่ด้วยกันในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อวันหนึ่งมันเหลือการที่พยายามอยู่แค่ทางฝ่ายเดียวมันก็อาจจะ
อ่า
ไม่ค่อยโอเคเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในช่วงเวลาที่คุยกันว่าเราจะยุติความสัมพันธ์มันยากขนาดไหนคะวิว
อืม มันก็ ยากอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นการคบกันระยะเวลาก็แบบ4ปีเนาะพี่เนาะมันก็นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องนึกถึงแบบ
อืม
โมเมนต์ต่างๆที่เคยผ่านกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครเป็นคนเอ่ยขึ้นมาก่อนว่าเออเราควรจะต้องมาคุยเรื่องความสัมพันธ์กันใหม่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันก็มีการคุยกันหลายรอบแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดจบไม่ได้มีติดค้างอะไร
อย่างก่อนที่เราจะตัดสินใจพูดกันมันมีลางเอ้ยมันมีสัญญาณบอกเหตุอะไรกันก่อนไหมคะวิวขา
อืมไม่
คือเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็คงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมันมีความพยายามหรือความอดทนของแต่ละคนมันก็คงไม่เท่ากันแต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วทำดีที่สุด
อืม งั้น
แต่แฟนๆตก
แสดงว่าเรามีการพูดคุยกันหลายรอบและปรับกันหลายรอบแล้ว
ค่ะค่ะใช่
แต่แฟนๆตกใจวิวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีสัญญาณเลยว่าคู่เราจะมีปัญหาเพราะว่าตัววิวเองอ่ะก็ได้มีการแบบ
เออมันมีข่าวลา
อา
ไปตาม ไปเขาเล่นเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย
คือจริง <chuckles>
เออก็ยังไป
ประมาณนั้น
คือก็แล้วแต่ก็ตามที่ทุกคนเห็นซึ่งแบบบางอย่างอะมันก็ไม่ได้ออกสื่อตลอดหรอกค่ะเพราะมันการเป็นการคบกันแบบส่วนตัวเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบดูที่งานเราเป็นนักแสดงอะแต่ละคนก็คงอยากให้โฟกัสที่งานมากกว่า
อืม อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ออกมาต้องมาบอกปัญหาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่า
อ่า
แต่หลาย
อย่างตามกระแสข่าวมันก็จะมีเรื่องของ
ยัง
มือที่สาม
คนอื่นมาเกี่ยวข้องอันนี้วิวช่วยยืนยันไหมลูกหรือว่า
อันเนี้ยคือไม่ได้คุยกันถึงประเด็นนี้เลย
อืม
ค่ะ แล้วก็ วิวก็จะเห็นเท่าที่สื่อเห็น
อืม
แล้วก็ได้ฟังหรือรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่ทุกคนเห็นตามในหน้า social เลย
อะฮะ
ไม่ได้มีการพูดคุยประเด็นนี้กัน
แล้วสำหรับตัวเราคิดว่ามันเรื่องความรักของเราที่มันยุติในครั้งเนี้ยมันเกี่ยวกับข้องกับบุคคลที่สามไหมครับสำหรับตัววิว
แล้วส่วนตัว
อา
เอง
ขอไม่พูดถึงเขานะคะต่างๆเพราะว่าจริงๆวิวไม่ได้รู้อะไรอย่างงี้ดีกว่าไม่ได้มีอะไรที่รู้ลึกรู้จริงอะไรอย่างงั้นน่ะก็คือคุยแค่ประเด็นแบบกันสองคนเลยค่ะ
อืม
เรามั่นใจในตัวเขา
แต่จริงๆเรามั่นใจในตัวเจดใช่ไหมเชื่อใจไว้ใจเขาได้ใช่ไหมคะ
ในตัวเขาขนาดไหน
ก็ในที่ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งที่ตัวเองคบใครมาเราก็จะให้ใจแบบเต็มที่อยู่แล้วอะแบบเชื่อใจอยู่แล้วไม่งั้นมันก็คงดำเนินต่อมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆมันอยู่ด้วยการแบบเข้าใจเรื่องการทำงานต่างๆอะมันมีการที่จะต้องโพรโมตอะไรต่างๆเงี้ยมันวิวแบบมันชิลมากที่ผ่านมาเราก็เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อา
ณตอนนี้
ค่ะ
แต่ผู้หญิงบางคนเขาจะมี
สภาพ
sense พิเศษอย่างเรามันมี sense ไหมคะ
ก็ ไม่ได้มีอะไรค่ะไม่ได้
เออ
เออ
คุยอะไร
ณตอนนี้
หลังๆหลังๆเขามีเค้าลางที่เรารู้สึกว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปไหมอะวิวก่อนที่จะมาคุยกันว่าเออเราต้องแยกกันแล้ว
อืม มันวิวว่าวิวไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นน่ะคืออะไรที่แบบว่ามันมีการเปลี่ยนหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าคือมัน เราคุยกันแบบผู้ใหญ่แบบโตๆแค่ว่าเออถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่โอเคหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็แค่ขอกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองแบบทำงานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อา อะฮะ อา อือฮึ
สิ่งที่เปลี่ยนไปที่มันชัดเจนที่สุดสำหรับตัววิวสังเกตได้คืออะไรคะ
ทำไมจริงจังขนาดนั้น
มันรวมๆเลยค่ะค่ะ
เออ
<laughs>
<chuckles>
เออ
ไม่ทราบเลยค่ะคือแบบมันผู้หญิงเราคบกันมันก็แค่รู้สึกได้ว่า
เออ อืม
เออถ้ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อา
เสียดายไหม
โอเคเออ
กับความรักครั้งนี้มัน4
ใช่
ปีด้วยอะ
คือเสียใจแล้วเสียดายเวลาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคบมานาน
อืม อะฮะ
ค่ะแล้วก็
วิวคิดว่าอะไรที่ทำให้เจดไม่อยากพยายามต่อแล้วอะ
อืม ไม่รู้มันมีจุดหนึ่งที่เราแบบก็ต้องอยากกลับมาดูแลตัวเองอะค่ะมารักตัวเอง
อาเอออืม อืม
อะไรเงี้ย
ความรักครั้งนี้สอนอะไรกับวิวบ้างครับ
ก็ สอนว่าทำงานดีกว่า
<laughs>
<laughs> เออเหมือนที่คนพูดนะคะเงินถึงจะเลี้ยงดูเราได้นะคะวิวก็เออแล้วก็คือจริงๆแล้วมันเสียใจแต่มันก็เขาเรียกว่าผ่านดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเออตอนนี้ที่เห็นก็คือวิวเพิ่งไปงานที่เวียดนามมาแล้วก็ถ่ายละครด้วยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบทำงาน
อาเงินเอวเงินเอวจริงๆอา
ลืม
อะไม่ต้อง
เรื่องลืม
จริงๆใช้เวลาในการแบบอยู่กับความเสียใจนาน
คิดอะไร
นานไหม
ไหมคะ
อืม ก็มีบ้างที่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อา ตอนนี้ยัง
หนักหนักไหมวิวกับการที่แบบต้องเสียน้ำตาหรืออะไรในช่วงเวลาที่เราไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เสียใจแบบร้องไห้อะไรอะค่ะมันคือการตัดสินใจมันโตแล้วอะค่ะพี่มันก็แค่ดูว่าเออความเป็นไปได้อะไรแบบเนี้ยแล้วเรา
อืม อา
ตอนนี้สภาพจิตใจหนูกี่เปอร์เซ็นต์
ก่อน
เอา unfollow ใช่ไหมคะ
เออ
เรื่อง
อะไร unfollow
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 วันนี้เลย
อา
อันนี้ก็คือจริงๆ unfollow ไม่ได้ ขออนุญาต
เออ
คือการ unfollow อะค่ะก็ไม่ใช่ว่าแปลว่า
อ่า
มีอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะแบบลงจุดรายละเอียด ความรู้สึกในใจได้ขนาดนั้นแต่มันเป็นแค่ว่าเราก็อยากจะกลับมาแบบ
อา
ปรับความรู้สึกตัวเองอะมาจัดการตัวเองไม่ให้แบบรู้สึกอะไรหรือว่าวอกแวกหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีแง่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอออยากทำงานอะมันก็จะ
อืม เออ ไม่อยากเห็นรูปฟีดหน้าฟีดเขาฟีดมาในไอจีตัวเองแล้ว
โอ้ มันไม่ใช่ อะคือเรียกว่าอันเนี้ยมันปกติเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแรกหรอกค่ะเขาเป็นนักแสดงมันก็มีเยอะแยะอยู่แล้วอันนี้มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แบบ
อา
sensitive มานั่งรู้สึกอะไรแบบนั้นกับเรื่องแค่เนี้ยอะค่ะแต่แค่ว่า
อะฮะ
มัน
เรื่องสองคนเราก็เลยจบ
มันเป็นสัญญาณให้แบบเหมือนบอกตัวเองว่าเอ้ยฉันพร้อม
เอ๊ย
move on จะไปข้างหน้าแล้วนะหรือเปล่าเลย
จะเออมาแล้ว
ก็สนใจโฟกัสแต่งานค่ะ
เออ
อา
ก็เลยแบบเออเอาอะไร
ตัดสินใจอย่างงั้นเลย
ตัดสินใจนานไหม
ก็เลยตัดสินใจนานไหมกว่า
อืม
ไม่มาที่กว่าจะต้องแบบ unfollow ไม่ปิด
unfollow เขา
กดอัน
ลับอะไรที่เกี่ยวกับตัวฝั่งตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้วิวคือทุกทุกทุกการกระทำอะค่ะจะผ่านการคิดมาแล้ว
อืม
แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสติโดยที่ไม่
อืม
อืม
ได้ใช้อารมณ์นำอะไรต่างๆเหมือนก่อนหน้านี้ที่ว่าทำไมวิวยังไม่ออกมาพูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องการจะไม่พูดตั้งแต่แรกคือแบบจบเพราะ
อืม อา อา อืม
อ๋อ
มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่แฟนๆยังคงส่งข้อความที่เป็นห่วงอะค่ะ
2คนอะฮะ อาๆ
ก็อยากมายืนยันตรงนี้ว่าแบบเออไม่ต้องห่วงแล้วก็วิวก็ยังรักตัวเองยังดูแลตัวเองอย่างดีแบบว่าแล้วก็ยังทำงานดีๆอยู่
ด้วยความที่อยู่ช่องเดียวกัน
สิ่งที่ฮิวใจ
ถ้ามีโอกาสเจอกันจะยังไงคะ
คุย
อันนั้นก็คือต้องเรื่องอนาคตค่ะแต่ก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้
แต่เราอยู่ค่ายเดียวกันช่องเดียวกันจะต้อง
กับค่ายเดียวกัน
เออมันจะลำบากใจไหมอะ
มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม
เจอยากค่ะคบกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยแม้ในช่องอะ
อาโอ๊ยตายแล้ว
ในช่องมันเป็นอะไรที่ทุกคนไปอยู่ที่กองอะค่ะเข้าใจไหมคือ
เออ
เออ
ต่างคนต่างอยู่การทำงาน
อา
วิวสิ่งที่ฮิวใจวิวได้มากที่สุดคืออะไรครับ
โอ๊ยงานเลยนะคะงานแล้วก็แบบ
งานอย่างเดียวเลย
ข้อความน่ารักๆจากทุกคนเลยอะ
ครอบครัวว่าไงบ้างวิว
ก็อยู่ติดตัวกันตลอดคุณแม่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไรคือจะเรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจของวิวไม่มีใครที่เข้ามาทำให้แบบหมายถึงว่าครอบครัวอะค่ะเราไม่ได้มีการเข้ามายุ่งเกี่ยว
เออคุณแม่ว่าไงบ้าง ลูกอา
เราก็โตแล้วก็ให้แล้วแต่เรา
ครับวิวขออนุญาตถามหน่อย
อย่างความสัมพันธ์อย่างความสัมพันธ์วิวกับเจดอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นเพื่อนกันได้ไหมหรือว่าอะไรหรือมันต้องใช้เวลายังไงเลย
กันได้ไหม ในอนาคต
ก็ใช้เวลาค่ะ
อืม
ตอน
การที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ต้องใช้เวลา
ใช่
สำหรับ
โอ๊ยตาย
สำหรับวิวก็คือถ้า ไม่เคยที่จะจบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้าดีน่ารักกันเราก็คงยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จบไม่ดี กันอยู่อะฮะแต่ถ้าจบ
แต่ถ้าจบก็คือแบบจบเลย
อา
กลัวคนจะมองว่าจบไม่สวยไหมครับเพราะว่ามันประเด็นมันก็ดูสวนทางกันกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
Unfollow กันด้วยอะไรกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมาตัดขาดกันเลยอะ
เออ
ก็ ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันแต่อันเนี้ยในความประมาณตรงนี้ก็คืออยากจัดการความรู้สึกตัวเองก่อน
ตัวเองก่อนเลยเป็นห่วงความรู้สึกตัวเองมากกว่าก่อนตอนนี้
ใช่คือแบบเรายังอยากจัดการความรู้สึกตัวเองแล้วก็ มันไม่ได้รู้สึกแบบ แย่หรือดาวน์หรืออะไรในตอนนี้นะคะก็แบบอยากทำงานแล้วอะอยากไปทำนู่นทำนี่ที่มันมีความสุขมากกว่า
อา ตอนนี้ move on ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววิว
เอ่อ ก็ต้องออกก็ต้องก็ทำงานได้ก็ออกมาได้อะค่ะ
<chuckles>
ก็ตั้งแต่แรก
จะถึง 100% หรือยังที่จะเออโอเค move on ไม่
ก็คือ
เราไม่
สนใจแล้ว
สำหรับวิวก็คือบอกว่า
สามารถเลย
move on ได้เพราะว่ามีงานมาช่วย
ค่ะใช่ๆๆ
ฮีลใจถูกไหม
ยื้อใจ
ทำงานใช่ๆ
อืมครับเราจะเปิดใจไหมเปิดใจยังหรือว่ายังพอแล้วกับเรื่องความรัก
อะไรนะ ไม่ก็ขอทำงานแล้วก็ถ้าการจะส่งกำลังใจและความห่วงใยฝากดูงานวิวด้วยนะคะ
พอแล้ว เออ
ตอนนี้เข็ดก่อนใช่ไหม
เคลียร์
เออ
คะเข็ดก่อน
ขอเก็บเงินเลยค่ะ
ขอเก็บเงินเลย
ดูแลครอบครัวเลยโอเคค่ะ
เออเออ
ไม่แต่ว่าจะถามเรื่องเวียดนามให้หน่อยเพราะ
มาแล้ว เออเวียดนามเป็น
อ๋อได้ๆ
อ่าไหนไหน
ไงบ้าง
เขาจะได้แบบ
ไหนไหนละ
ได้
เออ
เออ
เวียดนามไปเจอบรรยากาศแฟนคลับเป็นยังไง
อ่ะ ระเบิดคอนเขาเรียกว่าระเบิดคอนเสิร์ตที่นู่นเลย
เธอทุกคนก็บอกว่าเหมือนวิวอัดอั้นน่ะเหมือน
เออ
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 แบบว่า
เออเออ
ไม่ได้เคยเต้นไม่เคย
เต้นแบบท็อปไฟเลย
ใช่ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเต้นได้ร้อนแรงหรืออะไรที่เขาบอกกันมาค่ะก็ถ้าทุกคนเห็นวิวก็เป็นแบบเนี้ยที่แบบ
เออ
แมนๆแบบห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากไปดูงานที่เวียดนามด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่ไปที่เวียดนามแล้วก็แฟนๆให้การต้อนรับดีมากๆแล้วก็แฟนไทยก็ส่งกำลังใจไปยังไงก็ติดตามได้ใน
อืม
Instagram วิวนะคะ
ตื่นเต้นไหมวิวเพราะว่าแบบแฟนๆให้ความสนใจเยอะแล้ว
เรื่องยังไง
ที่สุด
หนูอ่ะคิดการแสดง
ที่
dance แบบสุดเลย
หนูมีเวลาซ้อมน้อยมากเพราะว่าถ่ายละครอยู่ค่ะแล้วก็แค่หนูไม่แบบลื่นล้มบนเวที
เออ
<laughs> ก็ดีใจมากแล้วใช่
คุณจะเอาดีทางสายนี้เลยไหมคะคุณวิวขา
ติดต่อมาได้นะคะเออพร้อมเต้นพร้อมเต้นหลายรูปแบบและแรงกว่านี้
เออชอบชอบ ชอบไหมชอบไหม
ก็
อะไรนะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบสนุกสนุก
อืม
สนุกมากเลยค่ะ
หรือว่าได้ตัวช่วยแบบเพื่อนเพื่อนดาราจากที่ไปด้วยกันด้วยไหมมีส่วนเกี่ยวข้องไหม
อุ๊ยแต่ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องมากๆคือถ้าเป็นคนเดียวก็คงจะตื่นเต้นเพราะว่าเราใหม่มากๆที่ไม่ใช่นักร้องก็อาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างนะคะการเต้นหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามีสนมีน้องแพทริก
อ่า ไม่เออ
มีไหม
มีมายอาโปซึ่งน่ารักมากเป็นการเจอกันครั้งแรกด้วย
โก
เออ
ค่ะน่ารัก
อย่าง feel นี้มันโดนใจพี่กระเทยมากค่ะ
เออ
อืมใช่
หนูดูหรือยังคะ
หนูไม่ได้เป็นกระเทยค่ะหนู
อืม
โอเค
พูดผิด
โอ้ยโอ้ย
ก็
หยุดพูดค่ะก่อนค่ะ
อ่ะพี่วิวต่อครับ
ขอโทษขอโทษดารา
พี่วิวอย่าช็อตค่ะต่อค่ะ
ขอโทษนะ
ไม่ก็อยากจะเป็นตัวแทนทั้ง
เออ
พี่กระเทยแล้วก็พี่ๆทุกคน
เพื่อนพี่กระเทยเปล่าก็เป็นตัวแทน เพื่อนหญิงพลังหญิง
เออ
หรือแบบ
แต่รักกันนะคะ
ฝากไว้ลูกสาว
ว่าที่ออกไป
คนเราเหี้ยมาก
อีกคน
ขอฝากเนื้อฝากตัวค่ะก็ถ้าคิดว่าชอบกันก็คงจะมีงานหน้าอีก
มีไหมคะมีติดต่อมาอยากให้ on tour ไปที่แฟนอื่นที่จังหวัดประเทศอื่น
ตอนนี้ก็ มีต่างประเทศแต่ว่าดูอยู่ว่าช่วงเวลาที่ได้นักแสดงหลายๆคนคิวพร้อมกันมันยากมากค่ะ
เออแต่ว่าแฟนๆที่ไทยก็อยากเห็นนะ
ใช่อยากจัดที่ไทยฝากถามว่าอยากดูกันไหมคะ
เออ
มาดู
อะไร
โอเค
ถ้ารวมแก๊งมาอีกทีหนึ่งที่ประเทศเรา
โอเคค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs>
โชว์สัก step ไหมคะวิว
โอเคขอบคุณค่ะ
โชว์เลยค่ะเต็มที่ขอบคุณนะคะ
เออ
วิวพี่รักกันนะไม่ได้เกลียดกัน
อุ้ยไม่ได้เกลียดกันค่ะ
วิววิวว่า วิวแบบ